เรารู้สึกว่าตีไปมันก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่อะสิเพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องตีอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากตรงนี้ว่าโอ มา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  โอ้ ได้แล้วเหรอ คริสตัลฮาน เราใช้ได้เรื่อยๆนะหนู แล้วมันมี damage ปะ มารวดเดียวจบเลยดาวปฏิกรณ์ อาร์ EKA บิน ตีให้มันหมุนกลับด้านอีกรอบไง มันไม่ยากขนาดนั้นนะคุณสกายริสเลน ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าจะตีให้มันหมุนกลับด้านนะมันจะทำลาย pacing เนาะ ไม่ใช่ว่าอะไรอย่างนี้มันต้องไปรวดเดียวหรอ ดีจังเลยอ่ะแบบทำได้เรื่อยๆเลยเหรอ หัวใจคริสตัล ชนยุงตายค่ะแต่ไม่น่าพอจะฆ่าใคร โอ้ มันแป๊บนึงนะมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนอะไรสักอย่างเนาะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ แป๊บนึงนะมันอ๋อชาร์จแบบนี้ก็ได้ นี่มันยาวอย่างนี้เลยเหรอ ชอบจังเลยอ่ะ ชอบความแบบว่า ทุ่งยาแบบว่าข้ามแบบมันก็ยังฟุ้งอยู่เนาะ